โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในกันหนังสือนะที่ชื่อว่า Tax Saving Summary นะครับ สรุปวิธีประหยัดภาษีตลอดชีวิตนะครับของพี่หนอมเนาะ Tax บักหนอมนะครับ แล้วก็เซนเซแปะนั่นเองนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือของสำนักพิมพ์ Space มากๆอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้า แนวคิดของสำนักพิมพ์นี้แล้วกันผมเชื่อว่าเซนเซเนี่ยพยายามเอาเรื่องที่มันจริงจังนะครับ เรื่องยากอย่างเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ มันทำให้มันเข้าใจได้ง่ายมากนะถามว่าทำยังไงมันดูเข้าใจง่ายยังไงนะเอาดูข้างหลังก่อนเลยเนี่ยนะฮะเห็นไหมแค่คุณอ่านข้างหลังเนี่ยคุณก็เห็นแล้วว่าโอ้เขานิยมใช้อะไรครับภาพประกอบเนาะหรือว่าใช้เป็นชาร์ตง่ายๆแบบนี้นะสรุปด้วยภาพอ่านเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับคือเรื่องยากๆเนี่ยมันก็อ่านแล้วมันเข้าใจง่ายเพราะว่ามีภาพที่ทำให้เห็นองค์ประกอบที่มันชัดเจนมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะซึ่งเนี่ยคือจุดเด่นของสำนักพิมพ์นี้เลยผมลองเปิดให้ดูเห็นไหมเนี่ยนะครับเนาะ เห็นไหม เนี่ยนะครับ หรืออย่างช่วงแรกๆมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมค่าลดหย่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมันเข้าใจง่ายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับถ้าใครคิดว่าการเงินเป็นเรื่องที่อ่านแล้วเข้าใจยากการเข้าใจภาษีเป็นเรื่องที่ยากขอให้ลองมาดูเล่มนี้ดูผมว่าเข้าใจง่ายมากนะครับโอเคคราวนี้หนังสือเนี่ยมัน มีบทเรียนอะไรยังไงบ้างแล้วกันเนาะก็จริงๆเดี๋ยวพาไปดูสารบัญนะครับสารบัญเนี่ยมีบททั้งหมด21บทด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าผมแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่ของinformation ที่เราจะได้จากหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับหมวดแรกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการทำให้เรามีความเข้าใจนะครับในเรื่องของความเข้าใจทางภาษีที่จำเป็นต่างๆนะเช่นการที่คุณจะดูเรื่องของภาษีได้เนี่ยคุณต้องมาเข้าใจเรื่องของเงินได้คุณต้องรู้เรื่องของการประเภทของค่าใช้จ่ายของคุณคุณต้องรู้เรื่องของประเภทของการลดหย่อนนะครับสุดท้ายคุณถึงจะมาเป็นเรื่องของเงินได้สุทธิเราค่อยมาดูเรื่องของภาษีต่างๆใช่ไหมครับว่าสรุปแล้วเราเสียเท่าไหร่กันแน่แบบนี้คือเห็นแบบนี้เข้าใจง่ายเลยเห็นไหมนะครับแล้วก็หนังสือจะทำให้เราได้เห็นภาพเช่นเงินได้ของคุณ8ประเภทมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราจะยื่นไม่ผิดแล้วนะครับแถมเราจะได้รู้ด้วยว่านี่เห็นไหมฮะการลดหย่อนต่างๆเนี่ยมันทำได้ยังไงนะหรือจริงๆแล้ววิธีการลดหย่อนที่เหมาะสมเนี่ยมันต้องคิดยังไงกันแน่หนังสือเล่มนี้จะตอบคำถามให้กับคุณหมดเลยนะครับรวมถึงแนวคิด คำถามหลักๆที่ผมว่าเราเจอกันในชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฮ้ย ออกจากงานต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ขายของออนไลน์เสียภาษียังไงนะครับเปิดบริษัทใหม่เสียภาษีอะไรบ้างพวกนี้คือคำถามพื้นฐานทั้งหมดที่ผมว่าเรานะถ้าเราเป็นคนจัดการภาษีเนี่ยจำเป็นต้องรู้นะเพราะฉะนั้นลองไปหาอ่านกันดูนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ Tax Saving Summary ครับ